กูไม่สนใครรถถูกรถแทนกว่าติดไฟแดงเหมือนกันไงไม่เคยอวดโอ้คุยโววันเนื้อใครเกมตัวเสมอสไตล์กูอิสมาไลน์จบการศึกษาแค่ป .6 เก่งมาเร็วเกเรเซเพลเรไม่จบแม่กูร้องไห้ดากูไอ้ลูกบัดซบไม่รู้ ลรดเดินเส้นทางอาชีพตลกแย่ได้ตังวันแรกค่าแรงหนึ่งรบาทผัดถูกหัดร้อนทอแทอ้กดดันบางทีก่อนนอนกูมีน้ำตาบางคนเคยมองตัวกูอีกนานกว่ามึงจะมีราคาแล้วไงวะตอนนี้เสือกมาเรียกกูสุกตาไม่เป็นดังฝันอย่าปิดว่งให้ฝัน้าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงตงฟังให้ดีถ้าตยียังยืบน อ,อย่าเดิมกลับอ,อย่าหยุดอย่งสับฝับไม่เป็นแฟันอย่าผิดหวังในยฝัน,นถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลาม ยัเงเยืนบนพราสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่ายหยุดยังกับสันท่านณะตอนนี้ดีเหลือเกินกับครู่ชีวิตที่เผชิญชื่อเสียงเงินทองที่กูมีเป่ยงก,กูไม่ได้ว่าคอนเฟิร์มจะโดงจะดังสักเท่าไรจนรวยกูยังไม่เลี่ไปลํลำบากกระทำหรือเป็นเศรษฐีจะหมดจะมีก็อยู่ได้กูไม่แค่คคำคนกูไม่สนคำตามีคนรัก คนเกลียนน้องเอ้ยธรรมดายามไม่มีคนเยียจบจมยามได้ดีคนอิจชาพี่เจอมาเยอะน้องเอ้ยตั้งแต่เป็นศพตาไม่เป็นดังฝันอย่าผิดหวังให้ฟันฝันถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่รักลามึงจงฟังให้ดีถ้าตียังยืนบ,บนผราสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังกับสันตาไม่เป็นดังฟันอย่าผิดหวังให้ฟัน,ฟน ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตียังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังกับศรัทธา